มันมันมันไม่ยอม
ทำไม่เป็นทำยังไงยังไงก็ไม่ได้
มันไม่ยอมเสร็จสักที
หัดทำยังไงก็ทำไม่ได้
เรียนไง
ไม่เรียนมันไม่ยากแต่หนูต้องมีเทคนิคในการดึงถ้าหนูดึงย้อนถ้าหนูต้องดึง
มันต้องเรียน
แว็กต้องเรียนค่ะไม่แว็กทำไม่ได้หรอก
ถ้าหนูดึง
มันไม่ได้ง่าย
อืมมันอะไรถู ตึงตึง
ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะ
เวลาหนูดึงหนูต้องดึง
ซื้อทำเองก็ทำไม่ได้
ไม่ได้
แว็กเองก็แว็กไม่ได้แต่เรา
ไม่ได้
ถูก
เห็นลูกน้องทำฟืดฟืดฟืดโอ้
เขามีเขามีมันต้องวางการมันต้องดูผล
ข้อมือค่ะมันมีข้อมือ
มันต้องดูคนค่ะมันต้องดู
แล้วมันต้องมี คือจับแล้วมันต้องมีองศามือด้วยมันต้องถึงต้องมาเรียนไงว่า
อืมถู
ทำไมมันถึงต้องดึงแบบนี้มันดึงไม่เหมือนกัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองดู
แต่แต่มันเป็นอะไรที่ได้เงินเลย
นี่ออกหมดแล้วเนอะ
เป็นเพราะว่าอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็แว็ก
ออกหมดแล้วนะคะแต่ว่าที่เหลือเป็น
ถ้าแว็กแล้วมัน
เป็นรอยใช่เป็นรอยไหมใช่
รอย
ใช่แล้วบางทีมัน
ค่ะ
แล้วมันจะหลุดออกมาตามสะเก็ดแผลทีเนี้ย
มัน
ถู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 
มันดึงแงะแงะ
นี่คือออกหมดแล้วเพราะว่ารอยมันเป็นลึกไหมมันมันเป็นไฟที่แบบลาก
มัน มันไม่หลุดมันไม่ดึง
เป็นเป็น
ลึกค่ะ
มันแค่
ไฝเล็กจริงนะคะ แต่ว่าเป็นไฝที่รากลึกนะคะ
ลากลึก อ่าอย่างเงี้ยคือเวลาแบบมันลอก
รากจะลึกหน่อย
ค่อยจะมี
มันจะหลุดออกมาพร้อมกันเลยไม่ต้องกลัวค่ะ
มี ไม่ถ้าคนขนเยอะกว่านี้อ่ะ
ค่ะ
ต่อ
มันเจ็บ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ลึก
คนเยอะกว่านี้อีกอ่ะหมดน้ำยาหมดเยอะมาก
อย่างเงี้ยออกเลย
แต่เดี๋ยวหนูดึงออกหนูจะเห็นขนเยอะจะเห็น
ผิวๆเฉยๆนะคะ
ขนเอง
ไม่มันเป็น
นี่เห็นไหมคะ
ออกแล้วเห็นไหมอันนี้ลากไม่ลึกออกเลยเห็นไหมคะ
ง่ายมากเลย ออกเลยค่ะ
ไม่สบายเลยออกเลย
ไม่แต่
ถ้าถ้าไม่ฝังรากลึกนี่ก็คือแป๊บเดียวออกเลยนะคะ
อันนี้คือลากไม่ลึก อืม
อย่าง
ใช่สบายเลยออกเลย
นี่ออกแล้วนะคะ เนี่ย
น้องรักของความ
ออกเลยเห็นไหมไม่เห็นละ
ออกเลย
แว็กขนแล้วก็เอา
อาจจะว่าอันเล็กๆถูนะอันเล็กๆอย่างนี้นะเนี่ย
จะบอกว่าที่ ถามว่ามัน
เจ๊ถ่าย
ถูกเช่นรักแร้สามร้อยเก้าสิบสมมติที่ที่น้องที่ของอาจารย์
อืม อืม
หลุดแล
หลุด้แล้วเนี่ยคือเนี่ย
ว
สามร้อยเก้าสิบนิดเดียวเองนะได้ตังค์แล้วแป๊บเดียวเอง
เป็นแค่ขี้แมงวัน นี่ออกเลย
อืมเนี่ยตอนนี้พี่ยังแว็กตรงนี้เลย
ออกเลยเห็นไหมคะ
นี่เห็นไหมคะ
แล้วแถมแว็กตรงนี้หน่อยนะ
อืม
ฉัน
อืม
แป๊บเดียว
สวยไปด้วยได้วิชาไปด้วย
ทำคิ้วอ่ะ
เหมือนฝรั่งเมืองไทยเขาเหมือนฝรั่งนะทุกวันนี้เขาอยู่เมืองทุกวันนี้แต่ก่อนมาแต่ก่อนมาเมืองไทยอยากมาแว็กขน
อ่าได้ถ่ายให้นะถ่ายเป็นรูปเลยได้ไหม
เอามาแว็ก
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ต้อง